สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ครองแชมป์เศรษฐี 5 ราศี ขอทวงบัลลังก์คืน คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคนดวงดีหลังจากนี้เป็นต้นไป มีเกณฑ์หมดทุกข์หมดโศก ครึ่งปีหลังพลังจะกลับมาแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินตรารวมถึงโชคลาภด้วยนะคะ เอาละค่ะ ก็ผ่านพ้นกันมาครึ่งปีแล้ว อะไรๆที่เคยติดขัดกันอยู่ กำลังจะได้ฟื้นฟูดวงกันค่ะ จะได้กลับมารวยกันอีกครั้ง ใครที่เป็นหนี้ ใครที่ติดเงินใครเอาไว้ ก็จะได้ใช้หนี้กันจนหมด ใครที่ไม่เคยถูกหวย ก็จะได้พบกับโชคลาภครั้งใหญ่ เพราะว่าครึ่งปีต่อจากนี้ ดวงปล่อยให้เป็นอิสระจากอุปสรรคทั้งปวงแล้วค่ะ เตรียมตัวรวย เตรียมตัวรับโชคดีกันไปได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคมค่ะ ทำอะไรทำให้เต็มที่นะคะ แล้วทุกอย่างจะดีเอง ด้วยความสามารถของตัวเราค่ะ ส่วนเรื่องการเงินให้ใช้เงินประหยัดประหยัดหน่อย ระวังจะหมุนเงินไม่ทันใช้นะคะ ใครมีคู่อยู่แล้วก็จะได้ลูก หรือว่ามีเกณฑ์ท้องก่อนแต่งได้ค่ะ มาต่อกันที่ราศีที่2นะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายนค่ะ งานราชการจะดีมากๆนะคะ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่งานอื่นๆยังต้องเหนื่อยหน่อยค่ะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เงินก้อนใหญ่มาด้วยนะคะ ส่วนเรื่องราวความรักต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ค่ะ มาต่อกันที่ราศีที่3นะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคมค่ะ การงานโดดเด่น 4 เรื่องนะคะ งานดี เงินดี รักดี โชคลาภก็ดีค่ะ มูเตลูแล้วจะปัง ดวงเปิดดีมาก เฮงเฮงเฮงกันไปเลยนะคะ การเงินถือว่าดีมาก รวยมาก รวยสุดๆกันไปเลยค่ะ ส่วนเรื่องราวความรักก็ดีมากเช่นเดียวกัน มีความสุขแฮปปี้มากๆเลยนะคะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งราศีค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ค่ะ การงานมีความสุขดี ได้ทำอะไรที่ชอบ ไม่มีอุปสรรค รักษาเพื่อนร่วมงานดีๆเอาไว้นะคะ การเงินจะสมหวังดังใจค่ะ ลงทุนแล้วรวย ส่วนเรื่องราวความรักเกิดจากการพบปะทางการงาน ส่งเสริมพากันรวยดีค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีกุมนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคมค่ะ เก็บประสบการณ์มาสร้างตัวเอง อาชีพเป็นนายตัวเองจะรุ่งเรืองนะคะ การเงินมีความสุขดี มีความร่ำความรวยดีค่ะ ทำธุรกิจกับคนรักก็จะดีนะคะ พากันรวยไปด้วยกันเลยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง 5 ราศีขอทวงบัลลังก์เศรษฐีคืน สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ